ต้มหอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอกได้ต้มหอยพี่น้อง บ่าวเอกก็สิเอา ตำพริกพี่น้องเอ้ยตำแจ่วเผ็ดๆเอามาราดเลย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง หอยกระต่ายพี่น้อง ไปตลาดได้หอยมาพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปไปแซ่บนำกันพี่น้อง
สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกลมื้อนี้มาพบกับบ่าวเอกเอกราช ชาแนลผู้เก่ามื้อนี้บ่าวเอกพามากินมาแซ่บผู้เก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอกพามากิน หอยหอยขี้กระต่ายพี่น้อง ราดน้ำจิ้มเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยบอกเลยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน คืออยากกินหอยพี่น้องเอ้ย ซื้อมา กินจักบาทบังดูก็จะแซ่บแท้ ส่วนผักกับก็สิมีผักกาด แล้วก็ผักชีลาวมาหน่อยหนึงพี่น้องมาละ มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันบ่บ่หลายบ่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ จวดจัดเลย เผ็ดแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ ราดน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยเผ็ดๆ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืม ว่าคือ บ่ออกมันเลย ต้มต้นโพดดีบ่ เอาจะแซ่บเหมือนกันพี่น้อง ต้มโดนโพดมันสีเหี่ยวพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี หอยกระตัวบ่ใหญ่พอปานใดตัวเนาะตัวน้อยๆนะ แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาละ เนื้อมันสิหวานดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม <coughs> น้ำจิ้มแซ่บขนาดเลย นัวคัก จวดจัด แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บๆ อ่าเผ็ดเผ็ดแซ่บๆพี่น้องนะ จวดจัด สมกับอยากพี่น้องแซ่บอีหลี แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ เอาสำหรับคลิปนี้ไปพามากินหอยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆราดน้ำจิ้มเผ็ดๆถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเอกเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้บ่าวเอกขอลาไปก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดีสวัสดีครับ